ท่านสุนันท์บุญดีกระผมนายประมวลประเสริฐสุขผู้บัญชาการเรือนจำกลางอุดรยิ่งที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานพิธีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กระผมขอถือโอกาสกราบเรียนรายละเอียด ของโครงการพอสังเขปดังนี้วัตถุประสงค์เพื่อ เสริมสร้างทักษะไม่กระทำผิดวินัยของเรือนจำและให้มีสองเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ต้องขังได้พบปะผู้ เพื่อให้ผู้ต้องขังได้แสดงถึงที่และภารกิจของเรือนจำและกรมราชทัณฑ์
ท่านผู้มีเกียรติรวมถึงของผู้ต้องขังพี่น้องสื่อมวลชนที่มา ในงานพิธีเปิด นะครับของเรือนจำกลาง ก็คือในการที่จะควบคุม นะครับเล็กน้อยๆครับยาของต้องห้ามเข้ามาเช่นโทรศัพท์ยาเสพติดอาวุธต่างๆ
บริกรนิดนึงนะครับ กิจกรรมนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่ถือว่าเป็นกิจกรรมที่เป็นมงคลอย่างแท้จริงนะครับแล้วเป็นโอกาสที่ดีอย่างยิ่งให้พี่น้องผู้ต้องขังที่ดีคดีมากจากเรื่อง ได้มีโอกาสทำกิจกรรมเราไม่ต้องสนใจสิ่งรอบข้างขอให้พวกเราหลับแก้วตาดวงใจนะครับ และระยะเวลาหลังจากนั้นนะครับ ลูกบางคนนะครับพอเติบใหญ่ขึ้นมาแล้วหากที่พ่อแม่ ขอให้ลูกทุกคนนะครับ ขอนอบน้อมหมอบกราบแด่ผิดพลาดประมาทไปไม่เบียดฉัน ขอในกรรมเวร ลูกจะตั้งใจทำความดีให้ลูกเธอ ทำลูกทุกคนครับลุกขึ้นได้นะครับน้องๆทุกคนนะครับกอดแม่สักครั้ง นะ ขอกอดแม่ ตั้งแต่ท้องจนคลอดรอดตเวทิตาจนอวสานรักแม่ นานเท่านาน นี้นะครับหายากมากๆเลยนะครับ
พ่อไม่เป็นไรครับท่านไม่มีอุปกรณ์เหล่านั้นที่คุณแม่คุณพ่อประทานให้มาตั้งแต่ท่าน เรียนเชิญท่านครับ รับของที่ระลึกจาก เป็นประธานในพิธีของโครงการ อำนวยความสุข มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ บาลท่านส่งกำลังกระจายไปตามจุดต่างๆ มีการแก้
บาทมือละสามร้อย